สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสามก๊กพอดแคสต์ใน EP นี้ครับก็สืบเนื่องจาก EP ที่แล้วนะฮะเล่าปี่จะต้องเผชิญหน้ากับกองทัพลูกน้องของเล่าเจี้ยงเล่าปี่สามารถที่จะยึดเกงจิ๋วได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเกงจิ๋วนั้นถือได้ว่าเป็นชัยภูมิที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดหากแต่ว่าชัยภูมิเกงจิ๋วนั้นมีทั้งข้อดีและข้อเสียในตัวเดียวกันครับข้อดีเนี่ยนะฮะก็คือว่าสามารถที่จะเคลื่อนพลนะครับยุทโธปกรณ์หรือการทำมาค้าขายเนี่ยออกได้หลายทิศหลายทางนะใกล้นะฮะกับแม่น้ำแยงซีด้วยนะครับใกล้กับภูมิภาคด้านอื่นด้วยหากแต่ว่าในความสะดวกในการทำมาค้าขายเนี่ยก็ยังเป็นความยากลำบากในการป้องกันครับเพราะว่าศัตรูนั้นสามารถที่จะเดินทางมาได้จากทุกทิศทุกทางเลยทีเดียวนะฮะดังนั้นเล่าปี่จึงมีความตั้งใจครับที่ทำการขยับขยายนะฮะเดินทางไปนะฮะเพื่อทำการยึดพื้นที่ที่มีความมั่นคงเป็นชัยภูมิที่มีภูเขานะฮะมีโอ้ทรัพยากรธรรมชาติมากมายเลยทีเดียวนะทำมาค้าขายก็ดีแถมพื้นที่บริเวณชายแดนของเสฉวนเนี่ยยังสามารถใช้เป็นเครื่องกีดขวางตามธรรมชาติในการป้องกันการโจมตีนะครับของฝ่ายตรงข้ามได้เป็นอย่างดีอีกด้วยดังนั้นเล่าปี่จึงทำการตัดสินใจครับที่จะยกทัพไปนะฮะแล้วคราวนี้แหละครับตั้งใจที่จะไปยึดเสฉวนจากญาติผู้น้องของตัวเองที่ชื่อว่าเล่าเจี้ยงจริงๆซะด้วยละครับมาติดตามรับชมกันใน EP นี้ได้เลยครับ หลังจากที่การเคลื่อนพลนะครับของฮองตงแล้วก็อุยเอียนนั้นรวมถึงกองหนุนของเล่าปี่สามารถที่จะเอาชนะกองทัพของค่ายหน้าที่อยู่นอกด่านเมืองลกเสียได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเล่าปี่ก็เกลี้ยกล่อมทหารฝ่ายของเสฉวนให้มาเป็นพวกกับตัวเองการสูญเสียเต็งเหียนและการจับตัวได้ของอุยเอียนที่มีต่อเหลงเปานั้นก็ทำให้เล่าปี่นั้นพอใจเพียงพอที่จะปล่อยให้อุยเอียนซึ่งขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาพ้นจากโทษตายไปได้เล่าปี่นั้นเห็นถึงความดีความชอบของขุนพลฮองตงที่มีความสามารถและแก้สถานการณ์ปัญหาที่อุยเอียนนั้นละเมิดต่อคำสั่งจึงได้ให้รางวัลนะครับกับฮองตงไปมากมายพอสมควรในขณะเดียวกันก็หันหน้าไปหันหน้ามาก็ไปเห็นหน้าเหลงเป่าซึ่งเป็นขุนพลเฉลยชาวเสฉวนเล่าปี่มีความคิดในใจว่าไม่อยากที่จะใช้กำลังในการเข้าไปปะทะกับเสือที่อยู่ในถ้ำเสือเหล่านั้นก็คือบรรดาขุนพลเล่ากุ๋ยและเตียวหยิมที่อยู่ในเมืองลกเสียอันเมืองลกเสียนั้นเป็นเมืองที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อเสฉวนเนื่องจากถ้าเสียลกเสียแล้วไซสะเทือนถึงเอ็กจิ๋วเสฉวนเซงโตดังนั้นการรักษาด่านเมืองลกเสียนั้นจึงเป็นจุดตายและจุดเป็นของเซงโตเสฉวนแต่ว่าเล่าปี่นะครับก็คงจะคิดในใจว่าเอ๊ะถ้ากรีธาทัพไปประทะตรงๆนั้นก็ไม่แน่ว่าจะสามารถที่จะเอาชนะแล้วก็หักเมืองลกเสียไปได้โดยง่ายเพราะว่าจุดนั้นเป็นจุดที่เสฉวนต้องตั้งใจป้องกันอย่างเต็มที่จึงได้พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมเหลงเป่าซึ่งเป็นขุนพลเฉลยด้วยการทำดีให้ทำการแก้มัดเลี้ยงอาหารอย่างดีเตรียมเสื้อผ้าให้อย่างดีเพื่อหวังจะซื้อใจแล้วเล่าปี่ก็ถามเหลงเป่าแบบซื่อๆจริงๆเรื่องแบบนี้นะไม่ควรจะถามตรงๆหรอกครับควรจะใช้วิธีการสังเกตสังกาแต่เล่าปี่ถามเหลงเปาว่าเหลงเปา เจ้าจะยอมแพ้ข้าหรือไม่แน่นอนครับเหลงเปานั้นก็ไม่ใช่คนที่ด้อยปัญญาแต่อย่างใดและเหลงเปานั้นก็ไม่น่าจะใช่คนที่จะสวามิภักดิ์ต่อเล่าปี่แต่เหลงเปาก็ได้ตอบเล่าปี่ไปว่าท่านเล่าปี่ชีวิตของข้าเหลงเปานั้นอยู่ในกำมือของท่านเล่าปี่จะบีบก็ตายจะคลายก็รอดแต่ท่านเล่าปี่นั้นมีน้ำใจกับข้าปล่อยให้ข้ามีชีวิตและยังเลี้ยงดูข้าเป็นอย่างดีข้ายอมแพ้ข้ายอมแพ้อย่างสุดหัวใจเอาอย่างนี้ก็แล้วกันท่านเล่าปี่เพื่อเป็นการทำคุณตอบแทนในสิ่งที่ท่านมีความดีต่อข้าข้าเหลงเปามีเพื่อนสนิทอยู่สองคนคนหนึ่งชื่อเล่ากุยอีกคนหนึ่งชื่อเตียวหยิมบัดนี้ขุนพลเล่ากุยและขุนพลเตียวหยิมก็ยังอยู่ในเมืองลกเสียเพื่อไม่เป็นการเสียโอกาสเดี๋ยวข้าเหลงเปาจะเข้าไปในเมืองลกเสียและไปทำการเกลี้ยกล่อมเพื่อนสนิทของข้าทั้งสองคนอย่างเล่ากุยและเตียวหยิมให้มาสวามิภักดิ์เป็นลูกน้องต่อท่านเพื่อจะได้อำนวยความสะดวกอำนวยการให้ท่านเดินทางผ่านลกเสียไปได้โดยไม่เสียเลือดเสียเนื้อโดยไม่ต้องมีการปะทะแต่อย่างใดเป็นวินวินของทุกฝ่ายเล่าปี่ได้ยินในสิ่งที่เหลงเปาพูดเช่นนั้นก็เคลิ้มแล้วครับเข้าใจไปว่าเหลงเปานั้นเป็นคนซื่อๆแต่แม่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเล่าปี่นั้นเบื่อหน่ายกับการสู้รบหรือว่าเล่าปี่นั้นขี้เกียจหรือว่าเล่าปี่นั้นถูกหลอกง่ายก็ตามนะไม่ได้มีแผน2ไม่ได้มีแผนสำรองก็เลยบอกว่าเอาละดีจัดเสื้อผ้าข้าวของต่างๆให้ขุนพลเหลงเปาแล้วอำนวยความสะดวกให้ท่านเดินทางกลับไปที่เมืองลกเสียด้วยเถิดปรากฏว่าพอสั่งการไปเช่นนั้นครับขุนพลในห้องนั้นก็น่าจะมีอุยเอียนฮองตงแล้วก็ท่านอาจารย์บังทองได้ยินอยู่แทบจะตลอดเวลาเลยทีเดียวอุยเอียนเป็นคนที่รอบจัดแล้วก็ไม่ใช่คนตรงไปตรงมาอะไรมากมายแล้วครับก็เข้าใจแล้วครับอาจจะเป็นผีย่อมเห็นผีอุยเอียนก็เลยบอกไปยังเล่าปี่ว่าท่านเล่าปี่ทำแบบนี้ไม่ได้เชียวนะท่านท่านกำลังจะปล่อยเสือเข้าป่าปล่อยเหลงเปากลับไปที่ลกเสียแบบนี้ไม่ได้นะท่านจะรู้ได้อย่างไรว่าเหลงเปานั้นจะยอมแพ้ท่านจริงๆแล้วจะไม่กลับคำไม่ได้โกหกต่อท่านเล่าปี่ก็เลยบอกไปยังอุยเอียนว่าอุยเอียนเราทำดีต่อเขาเขาก็ต้องดีต่อเราเป็นแน่แท้โอ้มาอีกแล้วครับความคิดนี้ก็ปรากฏว่าเหลงเปาครับได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสระไปแล้วแล้วก็ได้ม้านะฮะจากฝ่ายของเล่าปี่ที่จัดม้าใหม่ให้กับเหลงเปาเหลงเปาก็ขี่ม้าแกลอบแกลอบแกลอบกลับไปถึงเมืองลกเสียเมื่อกลับไปถึงเมืองลกเสียเป็นที่เรียบร้อยก็บอกทหารให้เปิดประตูเมืองลกเสียว่าข้าขุนพลเหลงเปากลับมาแล้วข่าวของการพ่ายแพ้ทัพของเต็งเหียนและเหลงเปานั้นแน่นอนว่าในเมืองลกเสียนั้นต้องรู้ข่าวทางการทหารมาก่อนหน้านี้แล้วเหลงเปานั้นไม่อยากที่จะเสียหน้าก็เลยบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองนั้นสามารถที่จะตีฝ่าวงล้อมทหารฝ่ายของเล่าปี่มาได้ทำการสังหารทหารฝ่ายของเล่าปี่ไปเป็นสิบสิบนายแล้วก็ยึดม้ามาเป็นของตนขี่เข้าเมืองลกเสียโอ้โหดูนะฮะท่าทางกลิ่นไม่ค่อยดีละพอเข้ามาในเมืองเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเมืองลกเสียตัวของเหลงเปาก็ไปหาเพื่อนสนิท2คนที่เป็นขุนพลรักษาเมืองลกเสียไว้ก่อนหน้านี้นั่นก็คือเล่ากุ๋ยแล้วก็เตียวหยิมนะสองคนนี้ก็รับหน้าที่มาจากเล่าเจี้ยงนะครับนายใหญ่ นะรับหน้าที่มาให้มาทำการรักษาเมืองลกเสียก็ปรากฏว่าเหลงเปาบอกว่าข้าหนีฝ่าวงล้อมมาได้ข้าคิดว่าสถานการณ์ไม่สู้ดีนักเราทั้งสามคงไม่สามารถรักษาเมืองลกเสียไว้ได้ด้วยตัวเองอีกแล้วข้าประเมินสถานการณ์ประเมินกำลังของฝ่ายตรงข้ามซึ่งก็คือเล่าปี่มีขุนพลอุยเอียนฮองตงและบังทองไม่ธรรมดาเลยทีเดียวข้าเห็นว่าควรจะปรึกษาหารือไปทางเซงโตเอ็กจิวว่าให้ทำการวางแผนส่งคนมาเป็นกองหนุนส่งผู้รู้มาทำการวางแผนที่ละเอียดกว่านี้ศึกนี้ใหญ่หลวงนักพวกเราทั้ง3นั้นคงไม่สามารถต้านทานเอาไว้ได้ด้วยตัวเองนานนักหรอกว่าแล้วทั้ง3คนจึงมีใบบอกให้ม้าใช้นำจดหมายนั้นไปที่เอ็กจิ๋วเซงโตเพื่อไปขอให้ฝ่ายส่วนกลางนั้นพิจารณาวางแผนกลยุทธ์มาให้อย่างรอบคอบปรากฏว่าเมื่อจดหมายเดินทางไปถึงที่เซงโตเอ็กจิ๋วแล้วเล่าเจี้ยงได้อ่านก็เกิดการตกใจเป็นยิ่งนักว่าคราวนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะป้องกันเสฉวนไว้ได้เล่าปี่นั้นมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างยิ่งเล่าเจี้ยงจึงได้ทำการเรียกประชุมฝ่ายเสนาธิการรวมถึงบรรดาขุนน้ำขุนนางทั้งหลายอย่างพร้อมพรันวันนี้แหละอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันเมื่อเรียกมาแล้วก็บอกว่านี่แหละสถานการณ์เข้าสู่ความฉุกเฉินและวิกฤตเป็นแน่แท้หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วที่จะต้องทำการวางแผนให้เป็นอย่างดีเพื่อทำการป้องกันจากเล่าปี่ซึ่งตอนนี้ได้แปรสภาพจากมิตรมาเป็นศัตรูเล่าเจี้ยงได้ถามไปในที่ประชุมว่าพวกท่านทั้งหลายมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็ปรากฏว่าลูกชายของเล่าเจี้ยงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเล่าซุนก็ได้พูดมาในที่ประชุมว่าท่านพ่อข้าขออาสาพาทหารไปรักษามาตุภูมิของเราดินแดนของเราข้าจะพาทหารไปรักษาลกเสียไม่ให้เล่าปี่เจ้าคนทรยศเจ้าคนหักต่อความมีน้ำใจของเราเจ้าคนหักต่อญาติพี่น้องให้เข้ามาไม่ได้เล่าเจี้ยงนั้นรู้ดีว่าลูกชายตัวเองมีความห้าวหาญแต่ก็อ่อนประสบการณ์ทางการรบเล่าเจี้ยงจึงได้ทำการหารือว่าลูกชายข้าเล่าซุนอยากจะไปรักษามาตุภูมิเป็นเรื่องที่ดีเขามีความกตัญญูต่อแผ่นดินแม่ของเขาเอาละมีใครในที่นี้บ้างที่เป็นขุนพลที่เป็นขุนนางที่อยากจะไปช่วยสนับสนุนลูกชายข้าอย่างเล่าซุนปกป้องเมืองลกเสียของเราปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งลุกขึ้นมาพรวดพราดคนนั้นเป็นผู้ที่มีความสามารถเป็นอย่างยิ่งและก็เป็นอาของเล่าซุนแต่ก็คงจะเป็นอาทางแม่ของเล่าซุนนะครับชื่อว่างออี้งออี้ผู้นี้ไม่ใช่ธรรมดาครับมีความสามารถเสฉวนไม่สิ้นไร้คนมีความสามารถงออี้บอกว่าเดี๋ยวข้ากับงอหลันจะไปช่วยนายน้อยเล่าซุนในการรักษาเมืองลกเสียขอทหาร 20,000 นายขออนุมัติจากท่านเล่าเจี้ยงด้วยเถิดเล่าเจี้ยงบอกดีข้าไว้ใจเจ้างออี้ให้ไปช่วยลูกชายข้างออี้งอหลันนำทหาร 20,000 ไปสนับสนุนเล่าซุนในการรักษาเมืองลกเสียให้จงดีงออี้งอหลันและเล่าซุนก็รับทราบแล้วพาทหาร 20,000 นายเคลื่อนพลไปรักษาเมืองลกเสียโดยพลันการเดินทางนั้นไม่ได้ยากลำบากนักเดินทางไปจนกระทั่งถึงเมืองลกเสียก็มีขุนพลเล่ากุยและเตียวหยิมนั้นมารอต้อนรับแล้วพาเข้าไปในเมืองลกเสียเมื่อเข้าไปในเมืองลกเสียเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้ทำการเล่าสถานการณ์ประเมินสถานการณ์ต่างๆวิเคราะห์ให้เล่าซุนงออี้งอหลันได้รับทราบถึงสถานการณ์เพื่อเดินเกมต่อไป หลังจากนั้นงออี้ก็ทำการตัดสินใจว่าจะวางเกมอย่างไรที่เมืองลกเสียแต่สิ่งหนึ่งที่งออี้มีความไม่สบายใจนั่นก็คือมีความกังวลว่าฝ่ายเล่าปี่นั้นมีกำลังที่กล้าแข็งเป็นยิ่งนักเกรงว่าจะต้านทานไว้ไม่ไหวดังนั้นจึงทำการระดมสมอง brainstorm กับบรรดาลูกน้องทั้งหลายว่ามีวิธีการอย่างไรที่เราจะช่วงใช้กลอุบายแท็กติกไม่ใช่การรบแบบตรงๆแต่เป็นการรบแบบใช้แท็กติกเพื่อสร้างความได้เปรียบปรากฏว่าเหลงเปากับคนที่เล่าปี่ปล่อยมานั่นแหละครับออกความคิดบอกว่าเมืองลกเสียนั้นอยู่ในที่ต่ำอีกทั้งลกเสียนั้นก็อยู่ริมแม่น้ำอีกด้วยแม่น้ำนั้นมีน้ำที่ไหลเชี่ยวเป็นยิ่งนักข้าเหลงเปาคิดว่าข้าควรจะนำทหารไปจำนวนสัก 5,000 นายไปทำการขุดทางให้น้ำไหลท่วมไปยังค่ายของเล่าปี่ทำแบบนี้ชัยชนะน่าจะเป็นของเราเป็นแน่แท้งออี้ซึ่งเป็นขุนนางและนายทหารที่เป็นผู้ใหญ่ที่สุดก็ทำการตัดสินใจว่าจะเอาแบบนั้นงออี้จึงสั่งให้เหลงเปาไปดำเนินการพร้อมให้งอหลันและลุยต๋องไปช่วยด้วยในการปกป้องในระหว่างที่ทหารจำนวน 5,000 นายนั้นกำลังทำการขุดทางน้ำแผนการของทหารฝ่ายเสฉวนจะสำเร็จหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อนะครับแต่มาบัดนี้ในระหว่างทางนั้นจดหมายของซุนกวนก็เดินทางไปถึงเตียวล่อเจ้าเมืองฮันตงเป็นที่เรียบร้อยว่าขอให้เตียวล่อมาช่วยกับซุนกวนในการเข้าตีด่านแฮบางกวนและถ้าทำอย่างนั้นก็จะทำให้กองทัพของเล่าปี่ไม่สามารถที่จะถอยร่นกลับไปได้เรื่องราวนี้มาเข้าหูเล่าปี่ก็มีความไม่สบายใจทำการปรึกษาหารือกันอย่างเต็มที่ นอกจากนี้แล้วเล่าปี่ก็มีความกังวลใจในการศึกที่อยู่ตรงหน้าด้วยบังทองจึงได้พูดกับเล่าปี่ว่าเอาอย่างนี้ท่านเล่าปี่เราจัดการจัดแจงทำงานทีละเรื่องให้เสร็จก็แล้วกันเอาเป็นว่าที่ด่านแฮบางกวนนั้นถ้าเราโดนยึดนั่นก็จะทำให้การเคลื่อนพลกลับไปที่เกงจิ๋วมีความยากลำบากเป็นยิ่งนักดังนั้นเราควรใช้คนในพื้นที่ที่เข้าใจว่าเส้นทางการเดินทัพของฝ่ายตรงข้ามฝ่ายศัตรูจะเดินเส้นไหนมีสิ่งกีดขวางตามธรรมชาติอะไรบ้างข้าขอเสนอให้เบ้งตัดซึ่งเป็นลูกน้องเป็นชาวเสฉวนนั้นเป็นคนไปดูแลเบ้งตัดก็ไม่อิดออดเพียงแต่ว่าก็ขอสมัครพรรคพวกไปด้วยนะครับขอฮักจุ้นไปด้วยไปช่วยงานกันเล่าปี่ก็ขอบคุณแล้วเบ้งตัดก็ดำเนินการเดินทางไปอย่างโดยพลันอีกคนหนึ่งที่ยังเป็นเพื่อนของเตียวสงอยู่ก็คือหวดเจ้งหวดเจ้งก็ยังอยู่กับเล่าปี่ในเวลาเดียวกันที่หวดเจ้งอยู่กับเล่าปี่เล่าปี่อยู่กับบังทองกำลังคิดหารือว่าจะทำการรุกคืบไปอย่างไรเพื่อทำการเข้าตีแคว้นเสฉวนแต่จะต้องผ่านเมืองลกเสียเสียก่อนก็พลันปรากฏว่ามีชายผู้หนึ่งเดินมาที่หน้าค่ายทหารก็รีบมารายงานต่อเล่าปี่ว่ามีบุคคลคนหนึ่งจะขอเข้าคารวะเข้าพบท่านเล่าปี่ ลักษณะตัวสูงหน้าตาดูมีความรู้แต่ว่าแต่งตัวสำเหมามอซอบังทองจึงให้ทหารไปตามมาก็ถามว่าท่านเป็นใครมาจากไหนชายคนนั้นไม่ตอบอะไรบอกว่าเดี๋ยวคุยกันบังทองก็เห็นว่าเป็นผู้มาเยือนก็เลยจัดอาหารการกินเครื่องดื่มให้ชายคนนั้นกินจนอิ่มแปร่แล้วก็นอนหลับไปทำให้ทุกคนในที่นั้นเกิดอาการมึนงงว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นนี่มันค่ายนะไม่ใช่รีสอร์ทซึ่งบังทองนั้นก็พยายามที่จะคิดว่าจะทำอย่างไรเนี่ยจะรู้ว่าชายคนนี้เป็นใครจะมาดีหรือจะมาร้ายจะเป็นคนที่มาแอบฟังข่าวหรืออะไรอย่างไรก็เลยให้ไปตามคนในพื้นที่อีกคนหนึ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ก็คือขุนนางที่ชื่อว่าหวดเจ้งหวดเจ้งนั้นเดินทางมาก็เห็นชายคนนี้โอ้โหชำเลืองตามมาเห็นหวดเจ้งกระโดดกอดกันโอ้โหเรียกได้ว่าประสานกันประสานมือกันเรียกได้ว่าโอ้โห คิดถึงท่านเป็นยังไงสบายดีหรือต่างคนต่างทักทายว่าสบายดีหรือปรากฏว่าหวดเจ้งก็เลยแนะนำให้คารวะท่านเล่าปี่บอกคนนี้เป็นผู้ที่มีความรู้เป็นอย่างมากเขาชื่อว่าแพเอี้ยวแพเอี้ยวนั้นเป็นคนที่มีความสามารถในการวางแผนต่างๆเพียงแต่ว่าเขาไม่ถูกกับเล่าเจี้ยงเล่าเจี้ยงไม่ชอบคนแบบนี้พูดตรงไปตรงมาเลยจับแพเอี้ยวโกนหัวซะนี่เห็นไหมผมบนหัวของแพเอี้ยวนั้นยังสั้นอยู่เลยโอ้ยเล่าปี่บอกดีมาช่วยงานกันนะดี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 เมื่อพูดคุยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะรู้ว่าคนนี้ชื่อบังทองคนนี้ชื่อเล่าปี่คนนี้ชื่อแพเอี้ยวคนนี้ชื่อหวดเจ้งอะไรกันแล้วแต่เมื่อพูดคุยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็รู้จักกันดีแล้วมันนี่แพเอี้ยวนี่นายท่านเล่าปี่นี่ท่านที่ปรึกษาบังทองแพเอี้ยวก็มองหน้าแล้วก็ยิ้มยิ้มบังทองก็ถามว่าเอ้าแล้วที่ท่านมานี่ท่านมีธุระอะไรล่ะแพเอี้ยวลืมถามบอกธุระท่านมาแพเอี้ยวได้ยินในสิ่งที่บังทองพูดมาแบบนั้นเนี่ยนะฮะก็เลยตอบบังทองไปว่าเอ้าท่านบังทองถ้ามาถามกันแบบนี้ข้ามีเจตนาที่ดีมาที่นี่ข้าเป็นห่วงทหารของพวกท่านเหลือเกินท่านพาทหารมานับหมื่นพวกเขาต้องจากแดนไกลแต่เหตุไฉนชะตากรรมของพวกเขากำลังจะจบสิ้นลงบังทองถามแพเอี้ยวไปว่าท่านแพเอี้ยวท่านมีอะไรท่านก็พูดมาตรงๆเลยมีอะไรจะชี้แนะก็บอกแพเอี้ยวบอกตอนนี้จะชี้แนะแพเอี้ยวจึงได้พูดไปยังเล่าปี่ว่าถ้าเล่าปี่เรื่องด่วนข้าคงไม่อ้อมค้อมแต่อย่างใดขอพูดแบบตรงไปตรงมากับท่านเล่าปี่เลยก็แล้วกันสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวานเป็นยิ่งนักท่านเล่าปี่มาบัดนี้ข้าเห็นว่าจะต้องพูดท่านเองก็เป็นผู้ที่คร่ำวอดในวงการการสงครามศึกษาพิชัยยุทธพิชัยสงครามมาก็มากมายเหตุไฉนกันเล่าท่านไม่เข้าใจบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญแล้วแพเอี้ยวก็เลยถามว่ากองทหารของท่านนั่นอยู่ตรงไหนกันบ้างล่ะเล่าปี่บอกว่าข้าให้อุยเอียนและฮองตงคุมทหารแยกเป็นสองกองตั้งค่ายอยู่บริเวณด้านโน้นนะแพเอี้ยวบอกว่าด้านโน้นนะมันใกล้แม่น้ำท่านรู้หรือไม่ว่ามันอยู่ใกล้แม่น้ำปวยกังพื้นที่การตั้งค่ายของทหารของท่านก็อยู่ต่ำกว่าแม่น้ำถ้าข้าศึกทำการไขให้น้ำจากแม่น้ำปวยกังไหลทะลักจัดหนักใส่เข้าไปในค่ายของพวกท่านมันจะเกิดอะไรขึ้นท่านศึกษาการศึกการสงครามไปตั้งค่ายอยู่แบบนั้นไม่ได้สนใจภูมิประเทศเลยท่านไม่รู้หรือว่าเสฉวนเอ็กจิ๋วนั้นมีความได้เปรียบในชัยภูมิภูมิประเทศเมื่อข้าศึกบุกเข้ามาเล่าปี่ได้ยินเช่นนั้นก็จริงด้วยท่านแพเอี้ยวพูดได้อย่างถูกต้องเลยข้าขอขอบคุณในไอเดียของท่านในการมองเห็นการของท่านเล่นไงต่อเล่นไงต่อ แพเอี้ยวบอกอยากจะรู้แล้วสิจะเล่าให้ฟังข้าทำการวิเคราะห์แล้วพวกเสฉวนนั้นจะต้องให้ทหารมาไขน้ำจากแม่น้ำปวยกังให้ไหลบ่าเข้าท่วมค่ายทหารของท่านทั้งทางท่านแม่ทัพอุยเอียนและท่านแม่ทัพฮองตงไม่แน่แท้เล่าปี่บอกท่านเป็นผู้มีความรู้เป็นยิ่งนักข้าจะให้ท่านช่วยวางแผนจะได้หรือไม่แพเอี้ยวบอกว่าได้อย่างแน่แท้เล่าปี่จึงได้ทำการแต่งตั้งให้แพเอี้ยวนั้นมาเป็นที่ปรึกษาเป็นกุนซืออีกหนึ่งคนร่วมกับบังทองก็เป็นอันว่าแพเอี้ยวนั้นย้ายขั้วย้ายข้างจากฝั่งของเล่าเจี้ยงมาเป็นฝั่งของเล่าปี่คนแซ่เล่าอีกคนนึงเพราะว่าแพเอี้ยวนั้นไม่ถูกกับเล่าเจี้ยงเลยนะโดนบูลลี่อยู่ตลอดเวลาไอ้ในใจลึกๆของการถูกบูลลี่นี่โอ้ยมันก็เจ็บปวดรวดร้าวหัวใจมันเป็นแน่แท้เลยแล้วหลังจากที่เล่าปี่ได้คุยกับแพเอี้ยวเป็นที่เรียบร้อยก็เรียกให้ม้าใช้มาบอกม้าใช้เจ้ามานี่หน่อยม้าใช้ก็ถามว่าถ้าเล่าปี่มีอะไรจะใช้รีบสั่งมาได้เลยเล่าปี่บอกให้เจ้าเนี่ยไปแจ้งข่าวให้ท่านแม่ทัพอุยเอียนและฮองตงได้ทราบว่าข้าศึกนั้นเห็นท่าจะทำการไขน้ำให้มาท่วมค่ายขอให้จัดทหารออกไปลาดตระเวนจัดเวรยามรักษาการให้ดีอย่าให้ข้าศึกได้มีจังหวะในการไขแม่น้ำให้มาท่วมค่ายของพวกท่านเป็นอันขาดม้าใช้ก็รับทราบแล้วก็รีบเดินทางไปนะครับจนกระทั่งไปแจ้งให้ท่านแม่ทัพฮองตงแล้วก็ท่านแม่ทัพอุยเอียนได้ทราบฮองตงและอุยเอียนเมื่อได้ทราบก็ได้รีบสั่งให้ลูกน้องนั้นไปออกลาดตระเวนดูตามแนวแม่น้ำปวยกังไม่ให้ข้าศึกได้มีโอกาสที่จะไขน้ำมาท่วมค่ายเป็นอันขาดปรากฏว่าจริงๆด้วยครับท่านผู้ชมครับกองทัพที่เล่าเจี้ยงส่งมานั่นก็คือพวกเหลงเปาครับได้ออกทำการวางแผนแล้วก็ปฏิบัติด้วยนะฮะในการไขน้ำจากแม่น้ำนั้นให้ท่วมค่ายของทหารฝ่ายเล่าปี่เหลงเปานำทหาร 5,000 ไปหาทำเลที่เหมาะที่เหมาะเจาะเตรียมในการที่จะไขน้ำให้ท่วมแต่ปรากฏว่าในขณะที่กำลังยงโยยงโยกกันหาแหล่งน้ำนะก็พลันแล้วครับลูกน้องของเล่าปี่เองฮะกองทัพอุยเอียนครับก็เฮมาทางด้านหลังเหลงเปาเห็นเช่นนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากทำการเข้าต่อสู้ปะทะกันอย่างรุนแรงเรียกได้ว่าโป๊ะปะโป๊ะปะโอ้โหแต่กองทัพเหลงเปาหรือจะสู้กองทัพอุยเอียนได้เพราะว่ามันก็มืดๆนะฮะเข้าไปก็มาลุมาตุ้มไม่ได้ทันตั้งตัวอุยเอียนนั้นทำการต่อสู้กับเหลงเปาเหลงเปาก็ทำการสู้พลางถอยพลางปรากฏว่าทหารของเหลงเปานั้นแตกพ่ายกันไปเรียกได้ว่าโอ้โหลาโลกแบบไม่สมัครใจกันอย่างอุตลุดเลยทีเดียวอุยเอียนนั้นสามารถสร้างผลงานชิ้นโบแดงได้โดยการจับตัวเหลงเปามัดเอาไว้ได้เพื่อเตรียมเดลิเวอรี่ส่งไปให้กับท่านเล่าปี่แต่มันก็ไม่ได้ง่ายแบบนั้นล่ะครับเพราะว่าเหลงเปานั้นก็ไม่ได้มาคนเดียวเขายังมีงอหลันกับลุยต๋องกรีธาทัพมาช่วยเหลงเปาอุยเอียนนั้นเกือบจะเพลียงพล้ำหากแต่ว่าทันใดนั้นพลันก็มีกองทัพของท่านแม่ทัพฮองตงได้โผล่ออกมาโอ้โหโผล่มาแล้วฮองตงทำการต่อสู้กับทหารฝ่ายของงอหลันและลุยต๋องปรากฏว่างอหลันและลุยต๋องนั้นประเมินสถานการณ์เบื้องต้นแล้วบอกไม่ไหวแล้วก็เลยทำการถอยทัพไปก่อนปล่อยให้เหลงเปาโดนมัดอยู่คนเดียวแล้วนะเมื่อฝ่ายของทหารลูกน้องเล่าเจียงนั้นแตกพ่ายออกไปอุยเอียนและฮองตงก็กลับไปรายงานต่อท่านเล่าปี่เล่าปี่เห็นว่าโอ้ยอุยเอียนมีผลงานนี่จับตัวเจ้าคนอกตัญญูยังเหลงเปามาได้เล่าปี่ มองหน้าเหลงเปาตาเขียวเลยทีเดียวแล้วก็ชี้หน้าบอกเหลงเปาข้าเล่าปี่เป็นคนมีน้ำใจเมตตาการุณกับเจ้าเหตุไฉนเจ้าจึงคิดคดทรยศต่อข้าความมีน้ำใจของข้าไม่ได้มีประโยชน์เชียวหรือว่าแล้วโอ้โหยลมโมโหมันตีขึ้นมาบอกทหารจับตัวเหลงเปาไปจัดการให้ลาโลกแบบไม่สมัครใจบัดเดียวนี้ทหารก็จับตัวลากตัวเหลงเปาไปเหลงเปานั้นก็ต้องลาโลกแบบไม่สมัครใจปิดฉากเหลงเปาทหารเอกคนหนึ่งของเล่าเจี้ยงไปโดยปริยายแล้วครับแม่แล้วหลังจากนั้นครับเล่าปี่ก็บอกท่านแม่ทัพอุยเอียนนี่มีผลงานอย่างมากมายทหารก็ครับจัดงานเลี้ยงฉลองชัยชนะของพวกเราแล้วข้าจะให้รางวัลท่านแม่ทัพอุยเอียนด้วยแล้วก็ปูนบำเหน็จนะฮะให้กับแม่ทัพอุยเอียนอย่างมากพอสมควรถึงขนาดเลยทีเดียวแล้วครับหลังจากนั้นครับกำลังกินอาหารกันอย่างอร่อยอร่อยแม่ทัพในกองทั้งหลายที่ไปรบอยู่ส่วนหน้ากับเล่าปี่นั้นก็อยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเพื่อเป็นการปลอบขวัญและบำรุงขวัญไปในเวลาเดียวกันเล่าปี่นั้นเริ่มที่จะคิดถึงบ้านคิดถึงเกงจิ๋วพลันก็มีนายทหารผู้หนึ่งซึ่งเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่พอสมควรนะครับได้รับคำสั่งจากขงเบ้งให้รีบเดินทางมาจากเกงจิ๋วมาที่ค่ายบริเวณด้านหน้าเมืองลกเสียแล้วก็ทำการยื่นจดหมายให้กับเล่าปี่เล่าปี่แงะหน้าดูคนนั้นไม่ใช่ใครอื่นเขาคือท่านมาเลี้ยงในขณะที่เล่าปี่กำลังจะเปิดอ่านนั้นมาเลี้ยงก็บอกว่าท่านเล่าปี่ท่านขงเบ้งบอกว่าทางเกงจิ๋วไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่าท่านขงเบ้งนั้นดูแลอย่างเต็มที่รักษาเมืองไว้ให้ท่านเล่าปี่อย่างเต็มที่เล่าปี่ก็ยิ้มชำเลืองขึ้นมาแล้วก็ยิ้มแล้วก็มองลงไปที่จดหมายแล้วค่อยๆอ่านอย่างถี่ถ้วนจดหมายของท่านเล่าปี่ต้องมีอะไรที่สำคัญเป็นแน่แท้ปรากฏว่าเมื่อเล่าปี่ได้อ่านจดหมายนั้นเนื้อความในจดหมายนั้นขงเบ้งได้เขียนว่าข้าขงเบ้งได้ทำการตรวจดวงชะตาดูดาวบนฟากฟ้าอันนี้ก็เป็นลักษณะของความเชื่อนะครับเป็นวรรณกรรมนะอยู่ในวรรณกรรมก็ใช้วิจารณญาณด้วยเอาละสายบูก็มาเล่าปี่นั้นมองบนฟากฟ้าบอกเห็นดวงดาวตามจักรราศีนี่มีดาวที่สำคัญปรากฏขึ้น2ดวงดวงที่1คือดาวจระเข้ดาวจระเข้นั้นขึ้นบนฟากฟ้าฝั่งทิศตะวันตกข้าทำนายว่าท่านเล่าปี่นั้นน่าจะได้เปรียบฝ่ายของเล่าเจี้ยงแต่มันมีดาวอีกดวงหนึ่งที่ขึ้นมาด้วยนั่นก็คือดาวพระศุกร์โอ้ดาวพระศุกร์ขึ้นทางด้านตอนเหนือของเมืองลกเสียพูดง่ายๆคือว่าดาวพระศุกร์นี่ไปลอยอยู่เหนือเมืองลกเสียโอ้โหดาวประกายพฤกษ์ทำนายว่าอาจเกิดเหตุร้ายกับบุคคลสำคัญของทัพท่านเล่าปี่ก็เป็นได้ขงเบ้งจึงบอกว่าท่านเล่าปี่อย่าได้ประมาทเชียวให้กำชับให้ทำการสั่งการให้ทุกคนระวังป้องกันอย่างเต็มที่เล่าปี่อ่านจดหมายจบก็เกิดความไม่สบายใจเพราะว่าตนเองนั้นก็เป็นห่วงเป็นใยทุกคนที่อยู่ในกองทัพมาเลี้ยงเห็นเล่าปี่อ่านจบแล้วจึงขอลาเล่าปี่กลับไปยังเก่งจิ๋วทหารทั้งหลายเห็นสีหน้าของเล่าปี่ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นอุยเอียนฮองตงบังทองก็อยู่ในที่นั้นเล่าปี่ก็เลยเล่าให้ฟังว่าขงเบ้งได้เขียนหนังสือมาพูดถึงดวงดาวอยู่2ดวงดาวดวงหนึ่งคือดาวจระเข้และดาวอีกดวงหนึ่งคือดาวพระศุกร์แล้วก็เล่ารายละเอียดให้ฟังเล่าปี่บอกว่าเขาคิดว่าสถานการณ์แบบนี้เราถอยกันก่อนดีไหมกลับไปตั้งหลักที่เกงจิ๋วอีกสักคราบังทองนั้นไม่พอใจครับเพราะว่าตนเองนั้นปั้นแผนมาตั้งแต่ต้นเกิดใจริษยาไม่พอใจขงเบ้ง บังทองก็คิดไปว่าเจ้าขงเบ้งคิดว่าข้ากำลังจะได้ผลงานชิ้นโบแดงจะได้หน้ามากกว่าตัวละสิไม่ได้การละบังทองจึงได้บอกกับเล่าปี่ว่าถ้าเล่าปี่ วิชาดูดาวนี่ข้าก็ไม่แพ้ขงเบ้งเหมือนกันนะข้าเชี่ยวชาญเชียวนะข้ารู้ว่าดวงดาวสองดวงตอนนี้ที่กำลังโดดเด่นมีดาวจระเข้และดาวพระศุกร์อันดาวจระเข้นั้นที่ขึ้นทางด้านทิศตะวันตกเป็นสัญญาณที่ดีบอกว่าท่านเล่าปี่นั้นจะได้ครอบครองเสฉวนเป็นแน่แท้ท่านจะต้องยิ่งใหญ่ในเสฉวนเป็นเรื่องที่ดีแต่ที่กังวลคือดาวพระศุกร์ใช่หรือไม่ล่ะเล่าปี่บอกใช่ดาวพระศุกร์ขึ้นเหนือเมืองลกเสียนั้นเห็นว่าจะต้องมีบุคคลที่สำคัญจะต้องเสียชีวิตก็เหลงเปายังไงเล่าเหลงเปาคือบุคคลสำคัญเหมือนกันเมื่อเหลงเปาได้จากโลกนี้ไปแล้วก็เป็นการแก้เคล็ดของดาวพระศุกร์ไปแล้วท่านเล่าปี่อย่าได้กังวลใจไปข้าคิดว่ามาบัดนี้โมเมนตัมเข้าฝ่ายเราเข้าข้างฝ่ายเราแล้วขอให้ท่านเล่าปี่ได้จัดกองทัพเพื่อเคลื่อนพลไปเข้าตีเสฉวนเพื่อยึดอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวเล่าปี่ไดินเช่นนั้นในใจลึกๆก็ไม่อยากกลับเกงจิ๋วแล้วครับเพราะว่าลงทุนลงแรงแล้วต้องบุกไปข้างหน้าต้องบุกไปข้างหน้าเล่าปี่ก็เลยทำการเชื่อบังทองครับบอกเอาอย่างท่านบังทองนี่แหละฮองตงอุยเอียนรอรับคำสั่งขอข้าวางแผนว่าจะเคลื่อนพลไปอย่างไรและให้ปฏิบัติตามอย่างทันทีทันใดฮองตงและอุยเอียนก็รับทราบรับปฏิบัติเตรียมความพร้อมเอาละครับท่านผู้ชมครับมาถึงจุดนี้ครับเกิดการขัดแย้งกันในทางความคิดแล้วครับขงเบ้งนั้นจิตใจไม่ได้มีความริษยาหรอกครับนะฮะผมเชื่อว่าเขาก็คงจะพูดแบบตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยทุกคนที่อยู่ในกองทัพเล่าปี่นั้นห่างบ้านห่างเมืองมานานใจคอก็ไม่ดีก็ไม่อยากจะเสียบุคคลสำคัญคนใดไปแหมกว่าจะได้มาแต่ละคนมันก็ยากเย็นนะฮะแล้วเขาก็เป็นคนที่รักลูกน้องเสียเหลือเกินในขณะที่บังทองนั้นก็เริ่มมีความไม่สบายใจครับเพราะว่าตัวเองนั้นก็ปั้นแผนมาตั้งแต่ต้นแต่ก็เกรงว่าขงเบ้งนั้นไม่ต้องการให้ตัวเองมีความสำคัญเหนือขงเบ้งหรือไม่บังทองต้องการพิสูจน์ตัวเองด้วยครับในเวลาเดียวกันถ้าเกิดว่าเล่าปี่สามารถที่จะเข้ายึดเอ็กจิ๋วเสฉวนได้นี่คือผลงานชิ้นสำคัญผลงานของบังทองก็จะมากมายไม่แพ้ขงเบ้งนี่คือโอกาสพิสูจน์ตัวเองต่อหน้าเล่าปี่ในความคิดของบังทองแต่ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์สำคัญไม่รู้ว่าจะเป็นในทางดีหรือทางร้ายที่มีต่อกองทัพเล่าปี่คละเคล้ากันไปกำลังจะเกิดขึ้นเรื่องราวกำลังเข้มข้นขอให้ท่านผู้ชมติดตามรับชมรับฟังรายการ Samkok Podcast โดยผมอาจารย์มิกซ์กันต่อไปอย่างต่อเนื่องแล้วที่สำคัญครับท่านช่วยเพิ่มกำลังใจให้ผมได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ท่านที่รับฟังมาถึงตรงนี้ยังไม่กดติดตามกด Subscribe เชิญนะครับได้กดติดตามกด Subscribe ได้เลยครับและตอนนี้ผมมีอีกรายการหนึ่งนะครับได้พูดถึงเกี่ยวกับ36กลยุทธ์ของสามก๊กของจีนโบราณตอนนี้กำลังไล่พูดทีละกลยุทธ์นะครับก็อยากจะนำมาพูดคุยให้ท่านผู้ชมได้รับฟังก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับอยู่ใน playlist ท่านสามารถไปรับชมได้กับ36กลยุทธ์แห่งจีนโบราณ36กลยุทธ์แห่งสามก๊กตอนนี้กำลังพูดเป็นกลยุทธ์ไปนะครับขอบคุณท่านผู้ชมมากครับแล้วพบกันนะฮะในคลิปต่อไปท่านต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะครับไปไหนมาไหนก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีอย่างจริงใจจากผมอาจารย์มิกซ์ดร.ณัฐกฤต เปาอินขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างมากครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจี้ยนขอบคุณสวัสดีครับ